ไปแกล้งตีกันไม่หอยแม่
นำค่ะพี่น้อง เอาค่ะพี่น้อง
ฮะ
เอาแหม เอาแหม
ไม่อยากพูดก็ได้
เออ เอา เอาเลย
โทษ
เออ นี่นี่เอา นั่น นี่แน่
แม่นั่งยันหนูแม่แม่
นี่แน่ นั่น <laughs>
แม่นั่งยันหนูห่านแห
เอาสิ
ก็เพียงเกียร์เขาจะซ้ำไม่เอา
<laughs>
ยันหนูจนว่าตีลังกากินตีเขียงเบือบปะนึงเนาะ
เออ
หนูให้กูหน่อย
ขอบคุณครับมาไล่พอ ขอบคุณครับพ่อ
เอาไหมของหนูเอา
ของพ่อ
อุ้ย
หยอกกันแล้วนั่นหยอกกันแล้วพี่น้องหยอกกันแล้ว
เอาสี่ซะ
เอ้ย
ยอมไป
เออนะ
ยอมไปยอม
ว่าแต่บอกยี่เลีย ถูกขั้น
นี่เอก
เนี่ย
มันคือเกียร์ดูไบนะ แต่ตัวมันคือเกียร์ดูไบใช่ไหม
โอ้ย
เคียกดูไป
จะสุดออกเครื่องของว่าไม่ไม่
นี่เกีย แหละว่าเมื่อกันที่จะออกจากเรื่องของไม่มา
ยูเลีย มันคือปอบหยิบแต่สู <laughs> ลูกไป <laughs> เล่นเล่นปอบแปดซะบ้าง <laughs> ปอบภาคแปด
ปอภาคแปดค่ะ ติดตาม
ออกมาซาซาดูอีเทา
เอาผู้วิลลาพัทยา
ไม่เย็ดตัวไม่เย็ดตัวไปเพราะไหนไม่เย็ดตัวแล้วอัน
ก็ไม่ได้สวยนะ แต่ว่ามีผู้ชายมาเช็ดหน้าให้
แม่โทษเด้อ
อืม อืม เออ
คิดจะนี้
เออ โอ้ย อืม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 